สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาดูความคิดเห็นแฟนอินเตอร์กับ Making of KBank x BLACKPINK นะครับ ก็เมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ทางกสิกรไทยนะครับ ก็ได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอสั้นๆออกมานะครับ เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำโฆษณากสิกรนะครับของสาวๆ Blackpink นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ไว้ที่รายละเอียดคลิปนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็จะได้เข้าไปดูได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับผม ความคิดเห็นที่1นะครับ เมื่อคุณเกลียดโฆษณาแต่ยังคงดูโฆษณา100 ครั้งต่อวัน เพียงแค่มันมีคำว่า Blackpink เขียนอยู่บนชื่อของมัน คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ว้าว ลิซ่าก็แสดงเก่งมากเช่นกัน ทั้ง 4 คนน่าจะเป็นนักแสดงจริงๆ พวกเขามีศักยภาพที่ดีในการเป็นนักแสดง และภาพลักษณ์ของพวกเขาก็เหมือนอยู่ในอีกระดับ พวกเขาทั้งหมดดูเหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันคิดว่า blackpink จะประสบความสำเร็จมากพอ แม้ว่าเธอจะกลายเป็นนักแสดงก็ตาม คอมเมนต์ต่อไปนะครับ KBank เราต้องการเพิ่มเติมเกี่ยวกับเบื้องหลังมากกว่านี้ ก็จริงนะครับผมก็ทางกสิกรนะครับ ปล่อยเป็นคลิปสั้นๆมาเองนะครับผม คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ฉันมักจะหัวเราะเมื่อพวกเขาอยู่ในฉากบอลลูน เพราะฉันจำภาพพวกเขาได้ในตอนหนึ่งของ Blackpink House ตอนที่พวกเขานั่งบอลลูนในเชจู ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ไม่ได้โกหกนะ แต่นี่คือโฆษณาที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาทั้งชีวิต คอมเมนต์ต่อไปนะครับ โรเซ่กับลิซ่าตัวติดกัน อยู่คนละโต๊ะแต่ก็ยังจับมือกัน คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ทำไมพวกเขาถึงฆ่าฉันด้วยความสวยของพวกเขา คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่มีใครพูดถึงเกี่ยวกับเจนนี่ เธอดูเหมือนเจ้าหญิงเลย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เจนดึกกี้ดูเรียบง่ายแต่มีระดับและสง่างาม คอมเมนต์ต่อไปนะครับ โรเซ่น่าจะเป็นนักแสดงในอนาคตด้วยศักยภาพที่มีอยู่นั้น คอมเมนต์ต่อไปนะครับ KBank เป็นธนาคารที่ดีที่สุดในประเทศไทย comment ต์ต่อไปนะครับ ลิซ่าคือตุ๊กตาบาร์บี้ 1000% ร่างกายของเธอสมบูรณ์แบบ comment ต์ต่อไปนะครับ ฉันละสายตาจากจีซูไม่ได้เลย comment ต์ต่อไปนะครับ รางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมตกเป็นของคิมจีซู comment ต์ต่อไปนะครับ คุณบอกได้เลยว่า kbank รัก blackpink จริงๆ ใน BTS BTS นี่ย่อมาจาก Behind the Scene นะครับ ก็คือเบื้องหลังนะครับ ทั้ง 4 สาวก็มีเวลาออกอากาศเท่ากัน ก็จบไปแล้วนะครับกับคอมเมนต์นะครับผม เพื่อนๆได้ดูคลิปเบื้องหลังโฆษณาหรือยังครับผม เป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือของวงไหนนะครับ ก็พิมพ์บอกกันได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับผม แล้วสุดท้ายนี้ถ้าแปลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของผมด้วยนะครับผม แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย